สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้านางสาวบุษบาไขมีเพชร ขอเป็นตัวแทนท่านเจ้าภาพ เพื่อถวายท่าฟ้อน ท่ารำ บำบวงบวงสรวง แด่เหล่าเทพไทยเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เปิดเลย เปิดแล้วค่ะ
ทุกๆพระองค์ ณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ
วา วางอกซ้ายและอกขวา ระลึกถึงคุณพระบูชา พระพุทธนำพาปัญญาความรู้ พระธรรม นำคำสอน สัจจาวร แต่ความจริง พระสงฆ์แทนความดีจริง ให้ใจนิ่งและทำตาม ให้ใจนิ่งยึดถือทำตาม อันว่าสีสีสีหอดวันเวลาดีมีบายสีตกแต่งพร้อมคำมาครูเจ้าดอกไม้และธูปเทียน ย่อใส่พานนอมาไหว้พร้อมคุณพระรักษารัตนไตรถึงฟ้าขอผู้บาเบิ่งแยงเจ้า ขอดวงแก้วบารมีครูผู้มีนวิชามาปกปักรักษาผู้ข้าสิทธุน สถิตอยู่สันฟ้าวิมานนอหุ่นใด มาปกเก้าเกตให้อยู่เย็นนอเป็นสุข คำสาปแช่งย่างกายเข้ามาขอให้ปลุกลุกขึ้นสู่มันได้ ให้พายเบียดไป โอ้ยอามนุษย์ทั้ง หลายพูดผีที่บ่ดียามเห็นหน้าผู้ข้านี่ให้แล่นลี้ให้ลาถอย ลาถอยมาลายไป ตะกรุดแขนคอไว้ ระลึกถึงแทนความห่วงใย จะปกป้องให้ปลอดภัยด้
ไปหาลูกสาวกินี
วยช วา
ลูกสาวลูกสาวตลอดกัน
เพราะมีบุญต่อกัน เฮาจึงได้พบพา จิตนำมา กายเดินตามให้ใกล้ใจ บุญสัมพันธ์สายแน่นจองฮักน้องอยู่เคียงข้างกัน สิบ่วางให้เจ้า หาย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าให้เฮาจากกันไป ในหัวใจ ให้คงอยู่
ข้าพเจ้า นางสาวบุษบาไขมีเพชร ฉายาธิดามณีนาคราช ขอเล่าความในใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ข้าพเจ้าไม่ได้เรียนนาฏศิลป์แต่อย่างใด แต่ข้าพเจ้าได้มีวาระบารมีในการได้ร่ายรำบวงสรวงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และวันนี้ข้าพเจ้าก็ได้รับรู้ถึงพลังงานในสิ่งที่มองไม่เห็น ได้สัมผัสถึงความรู้สึก ซาบซึ้งใจ มีความปิติในหัวใจ ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ จนมีความรู้สึก ร้องไห้ และไม่สามารถที่จะกั้นความรู้สึกนั้นไว้ได้ เพราะความปิติในครั้งนี้ มันล้นออกมาจากหัวใจของข้าพเจ้า และก่อนที่จะรำนั้น แดดก็ร้อนแรงมาก จนไม่สามารถที่จะร่ายรำได้ แต่เมื่อได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระแม่ธรณี ที่อยู่สถานที่วัดศรีภูมิ จังหวัดเลย ซึ่งวัดศรีภูมิ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดเลย ซึ่งมีพระประธานในโบสถ์เป็นศิลปะลานช้าง เรียกว่าพระเจ้าใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุด และมีความศักดิ์สิทธิ์มาก และยังมีพระมิ่งมงคลเมือง เป็นพระประจำจังหวัดเลยด้วย หากใครที่เห็นคลิปนี้ หากท่านได้กดแชร์ออกไป ขอให้ท่านได้เป็นผู้ที่บังเกิดโชคลาภก้อนใหญ่ ให้ทุกท่านได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ให้อำนาจแห่งบุญกุศล ที่ทุกท่านทุกคนได้เคยทำมาในทุกภพทุกชาติ ขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่ทุกท่าน ที่ได้เห็นคลิปนี้ และได้แชร์คลิปนี้ ด้วยเดชะแห่งองค์ญาณบารมี แห่งพระเจ้าใหญ่ ที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเลย ได้โปรดสำแดงฤทธานุภาพ โปรดลูกหลาน ผู้ที่ทำนุบำรุงอายุพระพุทธศาสนา ผู้มีจิตใจใฝ่ในธรรม และเคารพในคุณพระรัตนตรัย เคารพในศีล ในธรรมทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี ขอบุญบารมีที่ทุกท่านได้สั่งสมมาในทุกภพทุกชาติ ได้บังเกิดแก่ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ ให้ทุกท่านได้บังเกิดโชคลาภโชคดี แก่ทุกท่านทุกคน ให้ได้เป็นปาฏิหาริย์ อย่างที่ข้าพเจ้าได้สัมผัสในครั้งนี้ด้วยเทอญ สิทธิมัตถุ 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 ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าจงสำเร็จเป็นจริงทุกประการด้วยเทอญ สาธุ